สวัสดีครับวันนี้กับน้อง Deva กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาหามาเที่ยวกันที่จังหวัดตากนั่นเองนะครับ ส่วนที่เที่ยวที่เรามาเที่ยวนะครับ คืออุทยานตากสินนะครับผม ส่วนที่ที่เราอยู่นี้นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นจุดกลางเต็นท์ที่สองนะครับผม ส่วน ส่วนด้านบนนะครับ มีห้องพักด้วยนะครับ ก็จริงๆนะครับที่เนี่ยคือเขามีต้นตะบากใหญ่ด้วยนะครับ แต่คือเราไม่ได้ไปดูเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เขาไป เข้าไปดูนะครับ แต่เขาปิด แต่เดี๋ยวเราพาไปชมอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวในอุทยานแห่งนี้นะครับ จะมีอะไรไปดูกันต่อครับผม ก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ ห้องพักของอุทยานแห่งชาติ ชื่อบ้านอโนไทยนะครับ ห้องนี้นะครับ สามารถ รับรองคนได้แปดคนนะครับ
มีสี่ห้องนอน
มีสี่ห้องนอนนะครับ แล้วก็ยังมีห้องพักอื่นๆอีกนะครับ บ้าน
นี่เป็นจุดชมวิว
บ้านอโนไทยเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
พอเรียก
ก็จะมีบ้า
อันนี้เป็นส่วนของห้องพัก
ก็จะมีสักก็จะมีประมาณ สี่ห้องประมาณสี่ห้องพักนะครับ ถ้าไม่รวมบ้านอโนไทยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนฝั่งข้างๆนู้นนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ที่หนึ่งนะครับ ส่วนทางตรงนี้นะครับ เป็นทางที่ไปดูต้นตะบากใหญ่นะครับ
ที่ปิดอยู่ใช่ไหมคะ
ที่ปิดอยู่ครับผม ก็ส่วน แถวๆนี้นะครับ ก็ส่วนแถวๆนี้นะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ที่หนึ่งนะครับผม และเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สำหรับคนรักสัตว์อาจจะชอบก็ได้นะครับ ตามมากันเลยครับ เขาน่าจะเก็บไปแล้วมั้ง ทำไมนะ มันหายไปเลย เนี่ยนะ
อ๋อ
เขาเก็บไปแล้วมั้ง
นู่นน่ะเข้าไปแล้วฝนตกเขาก็เลยเข้าไปอยู่ในบ้านนู้นไง
อ่า อ่ะ ถ่ายถ่ายหน่อย ก็จริงๆตรงนี้นะครับเป็นกรงหมีควายนะครับแต่ ตอนนี้นะครับฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับอ่าหมีควายเขาก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในบ้านเขานะครับส่วนหมีควายตัวนี้นะครับคือมีชื่อว่าธันวานะครับเป็นหมีกำพร้านะครับก็คือแม่ของเขาถูกนายพรานฆ่าตายตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านเก็บได้นะครับจึงเอามาให้อุทยานรับเลี้ยงดูจนโตนะครับ ก็เดี๋ยวผม ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับมีชื่อว่า Deva and Family Happy นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อืม ถึงว่าเตี๋ยทำไมเหลือแค่ธันวาตัวเดียว ลองรถหรือกดเทอมเยอะๆเข้าไป